หาอะไรลูกหาอะไร
ไหน
หาอะไรลูกหาอะไร หาอะไร
ป้าอะไรของเขาไป
หาอะไรลูก
ตกลง มีปะ ขิง เอาทายให้ถูก
ไหน
มือไหนถูกปะ
ไม่ใช่
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
มือไหน
เอาไหม
มือนี้
ไอ้รู้ได้ไงอ่ะ
เก่งว่ะ
ปัง
มือไหนทายใหม่
รู้ไหม
มือนั้น
ทำไมรู้อ่ะลูก
<laughs> ขิงไม่ได้โง่นะ
อันนี้โง่เลย
เห็นไหม ไม่ใช่ ป้าหลอกแล้วลูก ไหนสิ มันคืออะไรอ่ะ
กระดูก
มันคือกระดูกเหรอ
เคี้ยวเล่นอืมกระดูกเคี้ยวเล่น
มันคือกระดูกเหรอ มันทำจากอะไรอ่ะลูก แป้งกับนมเหรอ
แป้งกับนมหมอบอก
หมอวินบอกมันทำจากแป้งกับนมขิงก็เลยกินใหญ่เลย
อ่า
แทะ
หมอบอกว่ากินอย่างนี้ห้ามเอาเป็นแบบหนังสัตว์มันจะไม่ย่อย
เหรอ หมอบอกงั้นเหรอลูก
หนูกินตั้งแต่ฟันยังไม่ขึ้นจนฟันจะร่วงแล้วเนี่ย
อร่อยไหมดูทำตา มองบนดูมองบน
ขอก็ไม่ให้ด้วยหวง
แม่ขออันนึง แม่ขอหน่อย แม่ขอหน่อย อ่ะ เร็วแม่ขอหน่อย กูทำไม โอ๊ย
กัดเลยหวง